มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวช่างจะมาปั้นโบ กันนะคะ จะเป็นโบแบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นแบบนี้กันนะคะ รอบที่แล้วเป็นอีกโบหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปั้นเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้จะง่ายกว่าเนาะ เดี๋ยวมาลองปั้นกันเลยค่ะ ใช้ ผงเยอะหน่อยนะคะ เวลาปั้นโบ ถ้าใครที่ชอบแบบงานอลังอลังนะคะ พยายามจุ่มน้ำยาบ่อยๆนะคะ เพื่อให้พู่กันเขาดูชุ่มนะคะ จะได้เวลาปั้นจะได้ไม่ติดนะคะ จะได้ไม่ติด ผงอะคริลิกนะคะ พู่กันที่ร้านมีจำหน่ายนะคะ เป็นขนสัตว์แท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เวลาปั้นจะไม่ติดนะคะ แล้วเราก็แปะเขาลงมานะคะ แล้วก็พับ บางทีถ้ามันแข็งเร็ว มันมันจะแข็งแล้วก็จะปั้นยากนิดนึงเนาะ มันจะติดนิดนึง แล้วก็พยายามจุ่มนะคะ พับเขาลงนะคะ แล้วเราก็มาวางได้เลยค่ะ ถ้าไม่ถนัดก็ใช้มือช่วยได้นะคะ ตอนวางบางบางทีก็ยังไม่ถนัดเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะคะ วางข้างล่างก่อนก็ได้ค่ะ ข้างบนก่อนก็ได้ แล้วแต่ความถนัดนะ ตอนปั้นนะคะ เราก็แปะนะคะ แล้วก็กรีดเขาลงมานะคะ ให้เขาดูโคนแหลมนะคะ แล้วก็ ดันโคนขึ้นไปค่ะ ดันขึ้นไปนะคะ แล้วก็แต่งนิดนึงค่ะ แต่งให้เขาดูแหลมๆนะ เวลาเราไปประกบกันเนาะ มันจะได้ดูผิวนะคะ แล้วก็ แปะน้ำยานิดนึงนะคะ เพื่อเวลาเราเชื่อมกันนะคะ มันจะได้ ติดกันนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาแปะด้านบนเนาะ เราทำฐานไว้แล้วนะคะ พยายามทำฐานไว้นะ เวลาเราแกะมันจะได้สวยๆเนาะ แต่งให้ดูสวยงามนะคะ ประมาณนี้ค่ะ วางเยอะหน่อยนะ ถ้าเราปั้นดอกมันจะไม่ต้องเยอะขนาดนี้นะ เพราะว่า ถ้าถ้าเราใช้โบเนาะมันต้องใช้แบบ เยอะหน่อย เป็นพู่กันเบอร์สองนะคะ ถ้าเราอยากได้เยอะเราก็พยายามจุ่ม เอียงพู่กันนิดนึงค่ะ จะได้ผงที่เยอะนะ เบอร์สองใช้ได้ทั้งเบอร์ดอกเล็กดอกใหญ่นะ ขึ้นอยู่กับเวลาเราใช้งานนะคะ ขอโทษค่ะ โดนกล้อง ประมาณนี้นะ แล้วก็พับค่ะ พับเสร็จแล้วก็ แปะน้ำยาที่โคนหน่อยนะคะ เพื่อเวลาเราเอามาวางมันจะได้เชื่อมกันนะ มันจะได้ ติด ประมาณนี้นะคะ ดูองศาให้เขาสวยงามนะ เวลาวางค่ะกรีดโคนนิดนึงค่ะ เพื่อเวลา อ่าเนี่ยค่ะแปะแปะนะ เวลากรีดมาให้มันดูผิวๆนะคะ แต่งข้างนิดนึงค่ะ ให้มันดูแหลมๆ แล้วก็ดันเข้าไปคือ ดันขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ดันข้างล่างให้มันดูจัดทรงนิดนึงค่ะ ให้มันดูแหลมๆเนาะ แล้วเราก็ใช้น้ำยานะคะ แปะตรงนี้นะคะ เพื่อ ให้ได้เวลาเราแปะนะคะ มันจะได้เชื่อมกันเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แปะน้ำยาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาเรามาแปะ มันจะได้เชื่อมกันนะคะ แล้วเราก็มาติดเพชรนะคะ ติดเพชรใส่ ผงสีใสนะคะ อะไหล่พยายามใส่สีใสนะคะ จะได้ดู กลมกลืนนะคะ จะได้ไม่ ไม่โบ๊ะไม่หลอกนะคะ เราจะใส่เพชรสองเม็ดนะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นโบนะคะ โบสอง แค่บนล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ติดติ๊กเกอร์กันนะคะ ขอเป็นติ๊กเกอร์แบนแบบนี้นะ แต่ว่ามัน วางไว้ข้างบนนะคะ สลับกับสีขาวไปเลยเนาะ จริงๆต้องรอดอกไม้แห้งนะ จะได้ดูสวย อันนี้มันจะนิ่มๆนิดนึงนะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโบประมาณนี้นะคะ แต่งนิดนึงเนาะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เป็นโบแบนเนาะ ติดก็จะพอดีนิ้วเลยนะ เดี๋ยวยังไงเป็นคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาเป็นอะไรแบบไหนดอกไหนต้องมีลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมหรือไม่อยากให้ สอนดอกอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมา รอบหน้าเป็นดอกแบบนี้ดีไหมคะ เริ่มตั้งแต่แบบคนที่เขายังแบบเพิ่งเริ่มหัดปั้นเนาะ มันก็จะเป็นดอกแบบนี้นะคะ ดอกง่ายๆเนาะ สำหรับคนที่แบบฝึกปั้นเนาะ อันนี้จะง่ายนะคะ เพราะว่าจะไม่ยาก เดี๋ยวจะเป็น อี พี ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นดอกเป็นโบแบบนี้นะคะ เป็นโบแบบ เนาะ